เดาะเกลือค่ะ เอาเกลือใส่ลงไปเลย คนคนคนค่ะ คนคน ต่อไปก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ อืม เพื่อนๆชงน้ำมะนาวดื่มค่ะ แล้วก็เอาน้ำอุ่นมาละลายกับน้ำตาลปี๊บนะคะ แต่นี้ใช้น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เป็นน้ำเชื่อมเลย อันนี้น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนอยู่ ใส่น้ำแข็งลงไปเลยนะคะ สองก้อนพอ พอดีเลยค่ะ คนนะคะ น่าทานค่ะ น้ำมะนาวหวานเย็นชื่นใจอมเปรี้ยว วิตามินซีเยอะค่ะ ชื่นใจ ธรรมชาติล้วนๆ ไม่มีสารเคมีปรุงแต่งนะคะ